สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงเรียนเบญจมามหาราช
วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มที่แรกที่ตึก8กันเลยนี่ดูสิตึก8ของเรา
เฮ้ยทุกคนดูดิขวดน้ำเยอะมากอะทำไมเขาไม่เก็บกันวะ
นั่นสิ เพื่อนงั้นเราเปลี่ยนคอนเทนต์กันดีไหมอ่ะ
ดีนะ
งั้นวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเป็นการอนุรักษ์น้ำในโรงเรียนกันค่ะ
ไปค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นขวดน้ำที่พวกเราเก็บมาได้ ซึ่งเป็นของที่พวกน้องๆพี่ๆเนี่ยไม่ใช้แล้วนะคะ หรือว่ากินเสร็จแล้วแล้วก็เหลือน้ำทิ้งไว้นะคะ พวกเราก็จะนำมารดน้ำต้นไม้ค่ะเพื่อเป็นการอนุรักษ์น้ำ
ขวดน้ำที่เหลือนะคะ เราก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้ด้วยค่ะ
เฮ้ยอายทำไมไม่ปิดน้ำอ่ะ
มันต้องปิดด้วยเหรอล้างมือแค่แป๊บเดียวเอง
ปิดเถอะเพราะว่าเวลาเราล้างสบู่เราก็ควรปิดน้ำนะเพราะว่าเราจะได้ประหยัดน้ำด้วย คราวหน้าเราอย่าลืมปิดน้ำนะ
โอเคต่อไปจะไม่เปิดทิ้งไว้แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการอนุรักษ์น้ำวันนี้ สำหรับข้อคิดในคลิปนี้นะคะก็คือโลกประกอบไปด้วยน้ำ3 ใน 4 ส่วน ถึงมันจะมีปริมาณมากขนาดนี้นะคะ แต่สักวันก็สามารถหมดไปได้ ดังนั้นเราควรอนุรักษ์น้ำไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอเค ต่อไปจะไม่เปิดทิ้งไว้แล้ว แล้วหายเปื่อยแล้วเรียบร้อย มันหลายเทคมากเลยทุกคน